สวัสดีครับวันนี้ เรามาทดลอง ปุ๋ยน้ำ โอทูเอเวอเรสต์นะครับของพ่อหลวงขันบ้านตุงอ้าวตำบลและอำเภอทุ่งจ้างจังหวัดน่านนะครับ พ่อหลวงนี่ ตั้งหลังนี่เป็นของพ่อหลวงมาเหรอครับ
เป็นรถนี่
อ๋อ
อัดสียามุนมุนมานี่ไอ้นั่น
อ๋อ ปลูกได้เมื่อหรือยังครับพ่อหลวง
ปลูกมันเนี่ยนี่นะ
อืมได้หว่านปุ๋ยพงยังครับ
ไม่ได้วันเตือ
ไม่ได้หว่านปุ๋ยเตื้อ
สุดท้ายมัน เศร้าคน
อ๋อ อันนี้ผมจะทดลองเพื่อนอปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์นี่เนาะ
ครับ
เนี่ยครับ ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์นั่นนะครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าจะได้ พอผลแล้วมันออกผลออกดอกมันมีรวงกอเข้ามันรีบกอว่าจะได้กอให้เขา
อืม
จะเปรียบเปรียบเทียบความแตกต่างกัน
อืม
ระหว่างหว่านปุ๋ยสูตรครับ ปุ๋ยน้ำโอทูเอเวอเรสต์นะครับเนาะ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
ไปนะครับเดี๋ยวผมไปติดตามเรื่องการพ่นปุ๋ยน้ำโอทูเอเวอเรสต์ต่อนะครับผมอ่าโอเคนะครับมาติดตามต่อนะครับเพราะว่าอันนี้ของน้าของโปหลวงกันนะครับที่ว่า อันแกอย่างบ่ค่อยได้ก็เลยมาพ่นฮื้อนี่เนาะปุ๋ย โอนปุ๋ยน้ำโอทูเอเวอเรสต์นะครับจะทดลองดูว่าเขามันเขามันค่อนข้างจะเหลืองๆนะครับเนาะใบมันนะครับ เดี๋ยวมันกำลังตั้งต้องนะครับเนาะเดี๋ยวจะพอว่าเข้ามันออกมามีผลจะแน่นะครับ